ครับสวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้ก็อยู่ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็อยู่ในโครงการของเฮียอู๊ดสัญจรนะเครือข่ายร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขากันนะครับ ในช่วงนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเป็นสาขาแรกและสาขาเดียวในตอนนี้ในปัจจุบันนี้นะครับที่อยู่นอกเขตจากภาคอีสานกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าที่ร้านนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ไปพบกับเถ้าแก่ร้านไทยเจริญสาขาอุตรดิตถ์กันนะครับกันเข้ามาเลยครับโอ้มาเลยนะครับก็มีขังกองปุ๋ยนะครับซ้ายมือนี่ก็เป็นแมวเงินนะครับปุ๋ยแมวเงินแล้วก็ปุ๋ยยูเรียกระต่ายนะครับแล้วก็ปุ๋ยหัววัวมีครบหมดเลยนะครับที่สาขาร้านไทยเจริญพาณิชย์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับตรงนี้ก็กระสอบแดงๆนะคุ้นเคยกันเลยนะครับก็ไก่ทองคำ89กันนะครับ มาเลยครับตามมาดูมาเจอกับเถ้าแก่กันแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับ
ครับ อันนี้ก็ เถ้าแก่ร้านไทยเจริญพาณิชย์สาขาอุตรดิตถ์กันนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะให้ทางเถ้าแก่แนะนำตัวหน่อยนะครับว่า ชื่ออะไรอยู่ที่ไหนพิกัดเป็นยังไงบ้างนะครับลูกค้าจะเข้ามาหาก็จะได้ หาได้ง่ายๆเชิญเลยครับ
ได้เลยครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่ น้องเกษตรกรนะครับผมก็ผมน้องอ้นนะครับนายวุฒิพงษ์พินทองนะครับก็ดูแลนะครับเปิดร้านอยู่นะครับร้านไทยเจริญนะครับ สาขาที่10นะครับอยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับผม
ครับ ครับผม ครับ
ก็ถ้า search จากทางพิกัด GPS นะครับก็ search คำว่าไทยเจริญพาณิชย์อุตรดิตถ์ได้เลย
ครับผมอ๋อ
นะครับหรือ
ไทยเจริญพาณิชย์อุตรดิตถ์
ครับ ครับผม
ก็จะ เจอทาง GPS ได้เลย
อันนั้นง่ายๆเลยสำหรับลูกค้าที่เล่นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะออนไลน์นะครับ
ครับผมครับ
ส่วน ลูกค้าที่ ขับรถมาปกตินะครับผมก็มาได้ที่บ้านหาดเสือเต้นนะครับผมตำบลคุ้งตะเภานะครับ
ครับผม
ก็มาทางโรงงานน้ำตาลไทยเอกลักษณ์เก่านะครับผม
ครับ
ก็ถ้ามาจากทางถนนใหญ่สายเอเชียนะครับ
ครับผม
ร้านจะก่อนถึงวัดหาดเสือเต้นประมาณ100เมตร
อ๋อ ครับ
อยู่ฝั่งเดียวกับวัดเลย
ครับอันนี้ก็คือพิกัดของที่ร้านมาได้เลย
อยู่ ใช่ครับผม
ถ้าเฮียอ้นไปส่งของมีใครเฝ้าร้านให้ไหมครับ
มีทางเจมินครับ
เจมินนะครับ
เจมินอยู่ร้าน
อันนี้เป็นอะไรลูกสาวหรือว่าน้องสาว
ภรรยาครับสุดที่รักสุดที่รัก
ภรรยา สุดที่รักนะครับ
สุดที่รักก็จะคอยแนะนำอยู่
นะครับก็ เฮียอ้นเจมินนะครับที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์สาขาอุตรดิตถ์นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงแถวนี้นี่มีส่งไหมครับ
มีครับผม
ส่งไปอาณาจักรถึงไหนบ้างครับ
ปกติทางร้านนะครับที่ส่ง โดยปกติเลยแล้วไปบ่อยนะครับก็จะ
ครับ
จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับ
ชัวร์ๆเราส่งอยู่แล้วนะครับนะ
แล้วก็มีสุโขทัย
ครับผม
นะครับมี พิษณุโลก
ครับผม
นะครับมีกำแพงเพชรมีพิจิตรที่หลักๆเลย5 จังหวัด
อันนี้คือหลักๆ5จังหวัด
หลักๆนะครับ
ส่วนทางชัยนาทนครสวรรค์ก็เป็นกรณี
เป็นพิเศษพิเศษใช่
ต่อกรณีไป พิเศษไป
เป็นพิเศษหลังๆก็เริ่มมาทางอุทัย
โอ้โหอุทัย
ต่อกันอีกเพราะว่า
มันไกลมากเลยนะอุทัย
อุทัยชัยนาทแล้วก็นครสวรรค์เนี่ยเขาอยู่ใกล้กัน
อ๋อก็รวมๆกันทีละ100กระสอบก็ไปส่งได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ก็ไปส่งใช่ครับ
ครับนี่ก็คือ เสี่ยอ้นนะครับก็วิ่งส่งอาณาจักร5จังหวัดชัวร์ๆเลยอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชร
ครับ
นะครับลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ก็มาหาซื้อกันได้เลยนะครับครับ
ครับ
ทางร้านนี่ขายเข้าไปในพืชอะไรบ้างนะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่หลักๆเลยนะครับณตอนนี้ของทางร้านเลยจะเป็นนาข้าว
เป็นนาข้าวใช่ไหมครับ
ทั้งนาปีและนาปัง
อ๋อครับแล้วก็ข้าวนาปีข้าวนาปรังแต่ในอุตรดิตถ์นี่ดังเยอะๆเลยก็ทุเรียนขายด้วยไหมทุเรียน
ครับ มี ขายด้วยครับขายด้วย
แล้วก็ตอนหลังเห็นว่ามีข้าวโพด
ใช่แล้วมีอ้อย
ริมแม่น้ำแม่น้ำอะไรนะครับ
แม่น้ำน่านครับผม
แม่น้ำน่านนะ ข้าวโพดนี่เยอะมากเลย
เยอะครับข้าวโพดริมน้ำนี่เยอะมาก
ข้าวโพดริมน้ำเยอะเลยนะครับนะครับก็เกษตรกรที่อยู่บริเวณใกล้ๆบ้านหาดเสือเต้นตำบล
เยอะครับเยอะ ถ้าส่วนใหญ่นะครับตอนนี้เนี่ยถ้าทางพื้นที่ของร้านเนี่ยก็จะเป็น นาปีกับนาปัง
นาปรีกับนาปรังครับ
นาข้าวก่อนนะครับ
นาข้าว
นาข้าวก่อนเป็นหลัก
เท่าที่ขับรถมานะจากพิษณุโลกมานี่
ครับ
นาข้าวสองฝั่งข้างทางเลยนะครับ
ล้วนๆเลยครับพี่
เยอะมากๆเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วพันธุ์ข้าวเป็นไงบ้างทางนี้ขายดีไหม
พันธุ์ข้าวทางนี้เนี่ย ลูกค้าให้การตอบรับเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัวแรกเลย
ครับผม
ไก่ทองคำ89ครับพี่
ไก่ทองคำ89โอ้โหเป็นสายพันธุ์ที่โด่งดังเอามากๆเลยทางภาคอีสานเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับตัวนี้
อ่า อ่า ใช่ครับพี่
ทางนี้ก็มีการใช้ทำตลาดด้วยเหมือนกันนะฮะ
เริ่มเริ่มแล้วครับก็
เป็นไงบ้างครับลูกค้าเล่าเรื่องของไก่ทองคำลูกค้าฟังนิดนึง
จาก ไก่ทองคำเนี่ยที่ลูกค้าตอบรับเนี่ยคือเขาเป็นข้าวอายุน้อย
ครับผม
ข้าวอายุน้อยฉายาเขา100กว่าถังนะครับผม
โอ้อายุน้อย100ถัง
อายุน้อย100ถังนะครับผม
โอ้ ใช้ได้เลยครับ
แล้วก็ การดูแลนี่ง่ายลูกค้าบอกต้นเตี้ยและแง้ถี่
ครับ อายุน้อยนี่กี่วัน
85 ถึง 90 วัน
8 แม่ถึง90วัน
โดยเฉลี่ยโดยประมาณครับพี่
ครับแล้วก็ที่ว่า100ถังนี่เป็นคืออะไรฮะ
ผลผลิตครับพี่
อ๋อ
ผลผลิต
ก็เท่ากับว่าอายุข้าวอายุแค่90วัน
ใช่
แต่น้ำหนักนี่100ถัง
ก็ confirm นะพี่จากลูกค้าหลายๆเจ้า
คำว่า100ถังนี่เป็นภาษาของทางภาคกลางภาคเหนือล่างนะครับ ก็คือ1ถังนี่จะ บรรจุอยู่10กิโล
ถูกต้องครับพี่
100 ถังแล้วก็ไร่ละ1ตัน
1 ตันครับ
ทางอีสานนี่ไร่ละ1ตันนะครับหรือทั่วไปนะครับคำว่า100ถังนี่ก็คือ
ครับ
1,000 กิโลต่อไร่
ใช่ครับ
มีเยอะกว่านี้ไหมได้เยอะกว่านี้ไหม
อ่ามีสูงสุดในพื้นที่อยู่ที่ประมาณตัน 3ครับ
โอ้แล้วคุณสมบัติอย่างอื่นมีอะไรบ้างครับนอกจากอายุน้อย100ถังของไก่ทองคำ
เขาต้นแข็งเขาค่อนข้างจะทนโรคทนแมลงครับ
ทนโรคทนแมลงได้ดี
เพลี้ยหนอนไม่ค่อยชอบลงครับพี่แล้วโรคก็ไม่ค่อยกวนเพราะว่าเป็นข้าวอายุสั้นแล้วก็
โอ้โห ครับผม
ถ้าการดูแลได้ตามรอบตาม step ของเขาเนี่ยเขาจะ แทบจะไม่สะดุดเลยนะครับเขาจะดูแลง่ายนะครับ
ครับอันนี้ก็คือตัวแรกเลยที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างมากคือไก่ทองคำ 89ที่เด็ดเลยนะครับ
ครับทีเด็ดเลยจน จากลูกค้าจากทางสุโขทัยทางกำแพง
ครับ
ทางพิจิตรก็วิ่งมาซื้อที่นี่
โอ้แปลว่าอาณาจักรยิงไกลเลย
พิษณุโลกก็มา
นะครับลูกค้าที่อยู่สุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชร
ก็มา
นะครับยังมาที่ เสี่ยอ้นนะครับไทยเจริญพาณิชย์สาขาอุตรดิตถ์ครับแล้วก็นอกจากไก่ทองคำ89มีสายพันธุ์อื่นๆเข้ามาอีกไหมครับ
ครับ อ่า มีสายพันธุ์90 วันเหมือนกันก็มีตัว YT 51
YT51 เป็นยังไงครับตัวนี้
ก็
ปีนี้อากาศเย็นเนี่ยทนหนาวไหมไม่ว่าจะเป็นไก่ทองคำ89ไม่ว่าจะเป็น
โอ้
YT51
ถ้าขึ้นชื่อว่าสายพันธุ์ข้าวที่เอาลงที่ร้านเนี่ย ทนหนาวทุกตัวครับพี่
ทนหนาวทุกตัวเลย
การันตี confirm เลย
โอ้แปลว่านอกจากไก่ทองคำ89
นะครับ
YT51 ยังมีพันธุ์อื่นอีก
มีอีกครับยังมีอีกเดี๋ยว
อะไรบ้างครับ
เราไล่ step ตามอายุเบาไปก่อน
เอาได้เลยได้เลยครับวันนี้
ครับผม มีอีกตัวหนึ่งคือข้างๆข้างๆของเฮียอู๊ดเนี่ยจะเป็น
ครับ
อีกกข111อันนี้เป็น
โอ้นี่เป็นสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดของกรมการข้าวเลย
ใช่เป็นสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดเลย
อ๋อตองหนึ่งกขตองหนึ่งกำลังโด่งดังอยู่ในโซเชียลกันเลยนะฮะ
ครับ ใช่ ใช่ครับอันนี้ครับ
ที่ร้านก็มีจำหน่ายเหมือนกัน
มีเหมือนกันครับผมอันนี้
อันนี้ตองหนึ่งแล้วต่อไปอีกมีไหมครับ
ต่อไปมีอีกข้าว105มีพระเอกของร้านครับไม่กล่าวถึงไม่ได้พี่
ครับ ครับผม
ครับก็ มีYT67
YT67 โอ้โหโด่งดังมากตัวนี้
ครับ ตอนนี้นี่เริ่มมีลูกค้าสอบถามกันเข้ามาแล้วว่าเดี๋ยวจะลงชุดต่อไปเมษาของจะมาตอนไหนของจะมาตอนไหน
อ๋อได้เลยนะครับเป็นไงบ้างลูกค้าประทับใจตรงไหนสุดเรื่องของ
มีนาเมษา อ่า
YT67
YT67 เนี่ยลูกค้าที่ประทับใจอย่างแรกเลยคือเพี้ยกระโดดไม่ชอบลง
อ๋อต้านทานเพลี้ยกระโดด
ใช่
ครับ
สองคือขอบใบแห้งจากแบคทีเรีย
ต้านทานโรคขอบใบแห้ง
จากแบคทีเรีย
จากแบคทีเรีย
ไม่ลงเลย
ครับผม
ครับแล้วก็ ใบไหม้
ใบไหม้อ๋อต้านทานหมดเลยทั้งเพลี้ยทั้งโรคขอบใบแห้งโรคใบไหม้
ครับ ครับ
แล้วทนหนาวไหมครับ
ทนหนาวครับพี่ เพราะตัวนี้ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่ทางร้านเนี่ยการันตี
ครับ
แล้วก็สามารถทำได้ตลอดทั้งปี
โอเค
ที่ลูกค้าชอบ
โอ้โหทางอีสานตอนนี้อุณหภูมิปีนี้ลึกสุดนี่อยู่ที่9องศา
ครับ
ได้ข่าวว่า YT67 นี่ไม่เหลืองเลย
ยังปกติ
ยังเขียวปกติเลยนี่นะครับก็คือ
นะ ครับ
YT67 นะครับก็ที่ร้านไทยเจริญสาขาอุตรดิตถ์ก็พร้อมจำหน่ายนะครับเดือนเมษายนนี้ก็พร้อมได้เลยแล้วนอกจากนั้นหมดหรือยังครับสายพันธุ์ข้าว
เดี๋ยวอุบไว้ก่อนพี่เดี๋ยวยังมีต่อมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวมีต่อมาเรื่อย
โอ้ไปก่อนอ๋อครับ สายพันธุ์แปลกๆเนี่ยไก่ทองคำ89นี่เรารู้จักกันมาพักหนึ่งแล้ว
ๆครับผม
แล้วสายพันธุ์อันนี้เป็นตรายี่ห้ออะไรครับเห็นมาใหม่เลย
ยี่ห้อ TCRP
โดดเด่นยังไงครับถึง
ก็
ทำให้เกษตรกรมั่นใจได้
ทำไมถึงต้องใช้ของเรา TCRP
ครับผม
ครับ เพราะว่า พันธุ์ข้าวของทางไทยเจริญพาณิชย์เนี่ย TCRP เนี่ยจะทำการอบนะครับอบทุกเมล็ดทุกกระสอบอบโดยการอบไล่ความชื้น
อ๋อแปลว่าหลังจากไปเกี่ยวมาแล้วผ่านกระบวนการคัดเมล็ดแดงเมล็ดปนอะไรหมดแล้ว
อ่า ใช่ ใช่ครับ
การลดความชื้นนี่
ใช่
โดยปกติจะมีอยู่2วิธีการ
ครับก็คือ
คือตากลานข้าว
อ่า
กับอบ
กับอบใช่
แต่ตรา TCRP นี่
เราใช้วิธีการอบพี่
อบเลย
อบเลยครับ
โอ้ยมันแตกต่างยังไงกับตากในลาน
แตก แตกต่างที่อย่าเอาอย่างตากในลานก่อนนะครับ
ครับผม
ถ้าตากในลานเนี่ย เขาเรื่องการลดความชื้นเขาเนี่ยจะไม่สม่ำเสมอกันอ่า
อ๋อแปลว่าบางทีตากหนาบางทีตากบาง
ใช่
และช่วงที่เราลากคลาดไปเนี่ยมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยฮะ
เวลาเกี่ยว ใช่ครับ
ไอ้ข้างนอกก็แห้งข้างในก็ยังชื้นอยู่
ข้างในก็ยังชื้นอยู่
ทำให้เม็ดนี่ไม่สม่ำเสมอ
อ่า ครับแล้วก็
มันส่งผลต่ออะไรครับเรื่องความแห้งไม่สม่ำเสมอเนี่ย
มันส่งผลต่อความงอกครับพี่
โอ้โหเรื่องนี้สำคัญเอามากๆเลยนะครับเกษตรกรนี่ข้าวนี่จะยังไงก็ได้หว่านแล้วแช่น้ำแล้วก็มาหมักต้องงอก
ครับสำคัญเลย ถูกต้องครับพี่
แต่ที่ตรา TCRP นี่อบ
อบทุกเมล็ดทุกกระสอบ
ทุกเมล็ดทุกกระสอบอบ
ทุกอบ
การงอกนี้ดีกว่าการตากไหม
โอ้โหดีกว่าคนละเรื่องเลยพี่
ดีคนละเรื่องเลยนะฮะ
และยิ่งเห็นผลกันชัดๆนี่คือหน้าหนาว
ครับผม
หน้าหนาวอย่าง อย่างเราว่า มันมีถ้าตากลานมันมีการเหยียบไปเหยียบมา
อ่าฮะ
มันทำให้ของเราเนี่ยคือการันตีเลยว่าอบทุกเมล็ด
อบทุกเมล็ดอบทุกกระสอบ
ทุก ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นรับประกันเรื่องการงอก
การงอกนี่
โดยเฉพาะในหน้าหนาว
ครับ
ในหน้าหนาวเนี่ย
ครับ
หลายตราหลายยี่ห้อหลาย ทุกคนที่เก็บข้าวจะมีปัญหามากเพราะว่า
หวานแล้วไม่ค่อยขึ้น
ข้าวที่เอาไปแช่24ชั่วโมงแล้วมาหมักกว่าจะงอกนี่5 วัน6วันบางคนถ้าเป็นข้าวที่เป็นเม็ดข้าวสารแตกนะฮะแตกจากการเหยียบแตกจากการแห้งอะไรเนี่ยเน่าเลยนะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
แต่ TCRP เนี่ยอบ
อบแล้วก็
งอกดี
งอกดีแล้วก็ เม็ด
ครับ
ของเรานี่รับประกันอยู่แล้วเรื่อง
ครับ
ความสวยในเรื่องการคัด
โอ้อันนี้พอเราลดความชื้นด้วยการอบ
ครับ
ทุกเมล็ดทุกกระสอบแล้วต่อไปเป็นการคัดเมล็ด
ใช่ครับ
คัดเมล็ดอะไรบ้างเมล็ดลีบหญ้าปนอะไรต่างๆอันนี้คัดแบบไหนเอ่ย
ใช่ครับผมเม็ดหินก้อนกรวดครับคัดโดยเครื่องกราวิตี้ครับผม
โอ้เครื่อง gravity นะครับแปลว่าการคัดเมล็ดพันธุ์นี่ส่วนใหญ่ที่หลักๆใช้อยู่2แบบ
เครื่องกราวิตี้ ครับ
คือเป็นลูกกลิ้งแล้วลมเป่า
อืม
กับ gravity นี่เรียกว่าตะแกรงร่อน
อันนั้น ครับ
เรียกว่าความถ่วงจำเพาะ TCRP นี่ใช้วิธีการไหนครับ
คัดเครื่องกราวิตี้ครับพี่
gravity เลยโอ้โหเนี่ยเป็นตราใหม่ที่มาแรงเลยถ้าเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
นะครับอบนะเพื่อ
ไร้ความชื้น
ทำให้ความชื้นลดลงแบบสม่ำเสมอการงอกจะดีมากๆเลย
ใช่ครับ ก็
นะส่วนการคัดเมล็ดพันธุ์ก็ gravity อีก
ใช่ครับ
โอ้โหแปลว่าเม็ดลีบไม่มีเลยใช่ไหม
เม็ดลีบนี่ไม่มีเลยการันตีเม็ดลีบกับกรดนี่น้อยมากครับ
ไม่มีเลยใช่ไหม โอ้โหสุดยอดเลยแปลเป็นตราใหม่ที่ได้รับการตอบรับดีมากเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ยังไม่โดน ลูกค้า มาว่า
แตะจริงนะ
งอกข้าวงอกไม่ดี ตีติงมาว่างอกไม่ดีส
ครั่บ
วนใหญ่จะบอกว่างอกดีจังเลย
สุดยอด
ขึ้นน้ำดีจังเลย
โอ้แปลว่านี่ผลมาจากการอบทุกเมล็ด
ใช่ครับ
แล้วก็คัดด้วยเครื่องกราวิตี้ไม่มีเม็ดลีบไม่มีหญ้าปนไม่มีหินไม่มีดิน
ใช่ ครับ
โอ้นี่นะครับก็คือเป็นตัวโดดเด่นตัวใหม่ล่าสุดของร้านไทยเจริญพาณิชย์นะโดยเฉพาะที่สาขาอุตรดิตถ์มีจัดจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ TCRP อบทุกเมล็ดอบทุกกระสอบแล้วก็คัดด้วยเครื่องกราวิตี้ปลอดจาก เมล็ดลีบนะครับหินดินทรายต่างๆนานาอันนอกจากเรื่องของพันธุ์ข้าวเรื่องของปุ๋ยแล้วนี่เรื่องยาเคมีภัณฑ์การกำจัดวัชพืช
มีครับ
มีไหมครับเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยนะครับ
มีครับตามเข้ามาเลยครับ
นี่นะครับ
อ่า
นี่ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยาโอ้โหมี เหมือนว่ามีอุปกรณ์ออนไลน์ด้วยเลยนะครับได้ข่าวว่าเสี่ยอ้นนี่ก็ทำเกี่ยวกับ ไลฟ์สด
ใช่ครับ
ออนไลน์ด้วยเลยนะ
stream
แนะนำช่องหน่อยแนะนำช่องหน่อย
ก็แนะนำช่องนะครับถ้าทาง อ้นปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์อุตรดิตถ์นะครับ
อ้นปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์อุตรดิตถ์
ใช่ครับทาง Facebook นะครับ
ครับแล้วก็มีช่องอื่นอีกไหมครับ
ก็ถ้าทาง TikTok ก็ไทยเจริญพาณิชย์10
ไทยเจริญพาณิชย์10 ครับผม
ครับ ส่วน Shopee ก็จะเป็น ไทยเจริญพาณิชย์10เหมือนกัน
ครับไทยเจริญพาณิชย์ยูทูบมีหรือยัง
YouTube มีแล้วครับ YouTube ก็เกษตรไทยเจริญ
ครับผม เกษตรไทยเจริญนะครับก็แปลว่าของเสี่ยอ้นเองนะครับสาขาอุตรดิตถ์มีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะครับก็สามารถไปติดต่อกันได้เดี๋ยวมาเรื่องยานิดหนึ่งเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ครับ
มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการคุมวัชพืชโรคแมลงบำรุงทุก เมล็ดพันธุ์ไหมครับ
มีครบ มีครบครับ
เอาตัวอย่างโดดเด่นมาสักหนึ่งตัวแนะนำหน่อยเอาคุมเลนกับคุมค่า
มีครบเลยครับพี่ โดดเด่น คุมเลน
คุมเลน
ที่ใช้กันในช่วง
อันนี้เลยนะคุมเลนมาทั้งนี้เลยนะครับนี่
คุมเลนที่ใช้กันช่วงหน้าฝนเยอะๆจะเป็นตัวของชอเลนเวอร์
ชอเลนเวอร์ครับ
ชอเลนเวอร์ก็จะบวกไปกับตัว ไบโอเซฟเฟอร์นะครับผมผล
ไบโอเซเฟอร์โอ้ยตัวนี้ช่วยทำให้การคุมได้ดีขึ้น
โอ้โหลูกค้าบอกเหนียวเคลือบแผ่นเป็นแผ่นฟิล์มเลยเหมือนกาว
เป็นแผ่นฟิล์มเลยนะฮะทำให้การคุมได้ดีขึ้น
ครับ
นอกจากชอเลนเวอร์คุมเลนมีตัวอื่นอีกไหมครับ
มีตัวกองหลังครับตัวนี้ทีเด็ดเลยหน้าหนาวใช้กัน
กองหลัง โอ้โหอีสานนี่ตอนนี้กำลังโด่งดังเอามากๆอันนี้เป็นกลุ่มของ
กองหลัง คุมเลน
คุมเลน
ครับส่วน
แล้วถ้าเกิดตอนนี้อีสานกำลังโด่งดังเลยคือเอายาฆ่ามาบวกยาคุมเลนเลยทางนี้ได้แนะนำด้วยไหมครับ
ทางนี้มีแนะนำเหมือนกันครับก็จะเป็นตัวกองหลังบวกกับตัวโพลีบีท
อ๋อโพลิบิส
ใช่เป็นยาเก็บ
เนี่ยถ้าอีสานกำลังโด่งดังเพราะว่าอีสานนี่ปัญหาใหญ่คือเรื่องหญ้าข้าวนก
อืม
หรือว่าหญ้าพุ่มพวง
ครับ
เขาจะจับโพลิบิสบวกเข้ากับกองหลังหรือชอเลนเวอร์เลย
ครับ
ทางนี้เริ่มมีการใช้บ้างหรือยังครับแบบนี้
เริ่มมีฉีด ระยะ4-5 วันแล้ว
4-5 วันเนาะแปลว่าถ้า0
เริ่มมี
ถึง 3 วันเนี่ยคุมเลนอย่างเดียว
คุมเลนปกติ
แต่ถ้า4 วัน 5 วันเนี่ยให้เอาโพลิบิสมาบวกด้วย
ใช่ครับถ้าเผื่อลูกค้ามาคุมเลนไม่ทัน5 วันขึ้น
โอ้โหสุดยอดเลยเอาคุ้มค่าหน่อยคุ้มค่า
คุ้มค่าก็มีตัวโควานิลครับมีโจมาซอน
ครับ
มีโควานิล
บิวพานิว 3 ตัวเลย
ที่เป็นหลักของเรา บิวพานิล3 ตัวเลย
แปลว่าคุ้มค่านี่ก็มีครบเลย
มีครบครับ
ผู้นำใหญ่สุดก็คือโคเวนิว
โควานิลใช่ครับพี่
โคเวนิวแล้วก็บิวพานิว นะแล้วก็โจมาซอน
ใช่ลูกค้าชอบโควานิลไล่น้ำง่าย
อ๋อโคเวนิวไล่น้ำง่าย
ครับ
ตัวนี้เป็นไงชุ่มยอดได้ไหม
ท่วมยอดได้
จี้ได้ซ้ำได้ไหม
ไม่มีปัญหาเลยครับพี่
ไม่มีปัญหาเลยแปลว่าโคเวนิวจัดเป็นยาคุมฆ่าหญ้า8
ไม่มีปัญหา
ถึง 10 วันที่จี้ได้ซ้ำได้น้ำท่วมยอดข้าวได้ข้าวไม่ตาย
ครับ
โอ้แบบอีสานเลยแบบนี้
เหมือนกันเลย
แบบก๊อปมาทางอีสานเลย
ไม่ต่างกันพี่
โอเคนะครับวันนี้เราก็มาเยี่ยมชมร้านไทยเจริญพาณิชย์สาขาอุตรดิตถ์สาขาเดียวนะที่อยู่นอกเขตภาคอีสานนะครับยังไงก็ฝากร้านไว้กับแฟนคลับไว้หน่อยนะครับ
ครับก็ฝากนะครับแวะเข้ามาทักทายกันได้นะครับหรือจะทักเข้ามาตามเพจตาม ช่องทางติดตามของทุกๆช่องทางของทางร้านเลยนะครับหรือจะแวะเข้ามาที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับสาขาอุตรดิตถ์นะครับที่บ้านหาดเสือเต้นนะครับตำบลคุ้งตะเภาได้เลยมาง่ายนะครับ มาทางเส้นลงน้ำตาลไทยเอกลักษณ์ร้านอยู่ทางซ้ายมือนะครับผมเบอร์โทรติดต่อก็ 0863473934 ครับผม
ครับมีกี่เบอร์ครับมีเบอร์ไหมครับ
มีเบอร์เดียวครับผม
เอาเบอร์เดียวหนึ่งเดียวเลยนะครับเบอร์นี้นะครับ
เบอร์เดียวหนึ่งเดียวเลยพี่
ก็พิกัด GPS ก็ค้นหาทางยังไงเอ่ย
สามารถค้นหาทางGPS ได้เลยนะครับ search คำว่าไทยเจริญพาณิชย์10
ไทยเจริญพาณิชย์เสร็จนะ
หรือไทย
GPS เลยนะครับ
หรือไทยเจริญพาณิชย์อุตรดิตถ์ก็ได้พี่
ไทยเจริญพาณิชย์อุตรดิตถ์นะครับก็แวะมาหาเยี่ยมชม เฮียอ้นนะไทยเจริญพาณิชย์สาขาอุตรดิตถ์แล้วก็แฟนก็ชื่อเจมิน
เจมินครับ
ก็บางทีก็เฮียอ้นไปส่งของก็มีเจมินนะอยู่ที่หน้าร้านก็สอบถามได้ทุกอย่างเลยนะครับอันนี้ก็เป็น สาขาแรกนะของร้านไทยเจริญพาณิชย์ที่เป็นอยู่ในช่วงของเฮียอู๊ดสัญจร เครือข่ายร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ หลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราก็จะไปดูสาขาอื่นต่อๆไปนะครับขอบคุณเฮียอ้นมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้มาได้เลยนะครับที่นี่ไทยเจริญพาณิชย์สาขาอุตรดิตถ์เฮียอ้น